สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้เฉลยข้อสอบแข่งขันของสมาคมคณิตศาสตร์ ประจำปีพ.ศ. 2567 ข้อสอบระดับมัธยมศึกษาตอนปลายคำถามข้อที่ 17 เดี๋ยวเราไปอ่านโจทย์กันหน้าถัดไปนะ จะได้มีภาพประกอบ กรวยสำหรับดื่มน้ำใบหนึ่งเป็นกรวยตรงนี่กรวยตรงปลายแหลมอยู่ด้านล่าง รัศมีนะ 3.5 เซนติเมตรส่วนสูงจาก C มา A 9 เซนติเมตร ตู้กดน้ำนะมีอัตราการไหลของน้ำคงที่ เติมน้ำมานะเต็มในเวลา 7.2 วินาทีนะสำหรับแต่ละ t ในช่วงปิด 0 ถึง 7.2 ให้ ft นะเป็นความสูงนะความสูงจาก A ขึ้นมาเรื่อยๆนี่ฟังก์ชัน ft ft คือความสูงของน้ำเมื่อเวลาผ่านไป t วินาทีนะพอได้สูตรของ f แล้วก็มาหาค่าอินทิเกรตจาก 0 ถึง 72 f ของ x ส่วน 10 dx ปริมาตรของน้ำนะ1ส่วน3พาย r กำลัง2คูณสูง v ก็เป็น 147ส่วน4คูณพาย อัตรานะ dv by dt เราก็เอาปริมาตรหารได้เวลาที่ใช้ 7.2 วินาที ได้ dv by dt เท่ากับ 245 หารได้ 48 คูณพาย เพราะฉะนั้น v ก็เอาตัวเนี้ยนะคูณด้วยเวลา t สามเหลี่ยม ADE กับสามเหลี่ยม ACB เป็นสามเหลี่ยมคล้าย R หารด้วย F มีค่าเท่ากับ 3.5 หารด้วย 9 เพราะฉะนั้น R ก็เลยมีค่าเท่ากับ7ส่วน18 คูณ F ปริมาตรเท่ากับ1ส่วน3พาย r กำลัง2คูณสูง แต่ตอนนี้เรามองว่าเป็นฟังก์ชันของเวลาแล้วนะ r ก็เป็นฟังก์ชันของเวลา รู้สูตรปริมาตรนะรู้ค่าของ r ในเทอมของ f เราก็จะเปลี่ยน rt ตัวนี้เป็น f ละเห็นไหมแทนค่าละต่อไปจัดรูปพิชคณิตนะตัวนี้จัดรูปพิชคณิตแล้วนะหาสูตรของ ft กำลัง3นะจัดรูปแล้วได้เป็น 405ส่วน4คูณ t ได้ ft กำลัง3แล้วนะได้สูตรนี้ละ อยากได้ ft ก็ยกกำลัง1ส่วน3นะพอได้ ft กำลัง3อยากได้ ft เฉยๆก็จับยกกำลัง1ส่วน3สิ่งที่โจทย์ถามนะก็คือ f ของ x ส่วน10เราก็คิดช้าๆนะตัวนี้ f ของ x ส่วน10นี่แทนค่า t ด้วย x ส่วน10จัดรูปพีชคณิตนะ เอาฟังก์ชันนี้ไปอินทิเกรตนะ อินทิเกรตแล้วได้9ส่วน8 x กำลัง4ส่วน3 3ยกกำลัง1ส่วน3นะ พออินทิเกรตจาก0ถึง72นะ แทนค่า x ได้0ตัวนี้ก็0ไป แทนค่า x ได้72คำนวณแล้วนะมีค่าเป็น486นะก็เอาตัวเลขนี้ไปเติมคำตอบนะ เอาละนะพบกับข้อต่อไปนะ เนื้อหาในคลิปนี้ก็เอาแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ